หลังจากที่เจ้าบ่าวป้ายแดงอย่างเจมส์จินะครับมานั่งไลฟ์สดกับน้องโฟมเนี่ยนั่งพูดคุยนะครับแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยเจมส์จิได้บอกว่าเดี๋ยวเล่นกีตาร์โชว์สักหน่อยแต่น้องโฟมดันบอกว่าไม่เอาขี้เกียจฟังไม่ชอบและยังบอกให้สามีเนี่ยไปเปิดช่องเป็นของตัวเองงานนี้นะครับก็เลยกลายเป็นดราม่านะครับที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ขนาดหนักล่าสุดนะครับเจมส์จิเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวนะครับกับประเด็นนี้ว่าจริงๆมีโอกาสเนี่ยได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับความรู้สึกของตนเนี่ยรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ไม่ให้เกียรตินะครับหรือว่าเขาคมโดยปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ตนเนี่ยชอบไปกวนโมโหเขาชอบไปเขาโมโหเพราะมันเป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีซึ่งปกติเนี่ยเขาไม่ได้ช็อตตลอดเขาเป็นคนที่น่ารักมีการได้พูดคุยถึงความรู้สึกกับโฟมเนี่ยเหมือนกันเขาก็บอกว่าเซ็งก็บอกว่ามันเป็นคลิปสั้นๆอาจจะทำให้คนหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจในชีวิตคู่ของเราคือเราเล่นกันแต่สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดเนี่ยก็คือความรู้สึกของเขาแต่เชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนเนี่ยก็จะได้มองเห็นมุมมองอื่นๆเดี๋ยวทุกคนเนี่ยก็จะค่อยๆเข้าใจแต่อาจด้วยว่าตอนนี้มันยังใหม่ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจคู่เราแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แจงนะครับเรื่องนี้เนี่ยไม่ทำให้เราหยุดไลฟ์เราก็ไลฟ์ปกติแต่ไม่รู้ว่าต้องระวังมากขึ้นไหมในตอนไลฟ์เพราะเรื่องนี้เนี่ยเรายังไม่ได้คุยกันสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เห็นใจน้องโฟมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องโฟมก็โดนมาเยอะนะครับแต่เราก็เข้าใจแฟนคลับของเจมส์จินะครับแฟนคลับเนอะใครๆเขาก็รักอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจหลายฝ่ายนะครับว่ามันเป็นช่วงใหม่บางทีน้องโฟมออกมาไลฟ์หน้ากล้องเนี่ยบางคำพูดเนี่ยบางทีมันไปกระทบกระเทือนจิตใจของแฟนคลับของเจมส์จิบางทีทางนั้นเขาก็มี action ที่รุนแรงแต่ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องโฟมและเจมส์จิด้วยนะครับส่วนทางด้านแฟนคลับเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยรู้พฤติกรรมรู้เทคนิคการไลฟ์รู้รู้ว่าสองคนเนี่ยเขามีชีวิตคู่ยังไงช่วงนี้เออเขาเย้าหยอกกันนะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะรักน้องโฟมด้วยอีกคนหนึ่งครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับหลังจากประกาศแยกทางกับสามีนะครับแม็กซี อี โอพร้อมหอบลูกน้อยกลับบ้านเกิดนะครับและสั่งห้ามนะครับงดถามสถานะของพ่อของลูกล่าสุดนะครับสาวแบมไพลินเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์นะครับผ่านทาง TikTok ซึ่งในช่วงบางตอนเนี่ยได้เล่าถึงวันที่ไปเก็บของออกจากบ้านโดยเจ้าตัวเผยว่าเขาเก็บของเนี่ยลงมาให้ชั้นล่างหมดแล้วแค่รอขนขึ้นรถเท่านั้นเองซึ่งตนคิดว่ามันไม่ต่างจากการโดนไล่ออกจากบ้านเลยและตอนนี้แม้ว่าจะมีคนเข้ามาซ้ำเติมเยอะนะแต่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรล่าสุดเนี่ยได้เปิดเผยว่าอดีตสามีเนี่ยก็มาหาลูกในวันก่อนขนของมาให้ลูกส่วนข้าวของของตัวเองนั้นเนี่ยได้ขึ้นไปเอาที่กรุงเทพเมื่อวันก่อนและที่ไปคนเดียวเนี่ยเพราะอยากจะเอาทุกอย่างกลับมาให้เยอะที่สุดจะได้เคลียร์บ้านเคลียร์ห้องเคลียร์ของและเข้าย้ายในวันนั้นส่วนใครที่จะย้ายเข้ามาอยู่ตนก็ไม่รู้รู้ว่าต้องเคลียร์ไว้ให้เขาเพราะเขารอเวลานี้มานานแล้วด้านฝ่ายชายเนี่ยจะมีใหม่หรือมีเก่าตัวเองก็ไม่รู้ต้องไปถามเขาเองตั้งแต่แยกออกมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการโทรง้อแต่อย่างใดเพราะเขาต้องอยู่กับครอบครัวเขาจะมาง้อทำไม ส่วนเรื่องส่งเสียลูกเนี่ยยังไม่ได้คุยกับอดีตสามี ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจน แต่ตอนนี้เนี่ยได้แค่ยื่นคำขาดไปว่าไม่ได้อยากได้อะไร ไม่ได้อยากคิดว่าทำคนคนนึงเนี่ยออกมาเพื่อให้จ่ายเงิน ตนไม่อยากได้ เพราะเรื่องค่าใช้จ่ายลูกเนี่ยตนมีความสามารถในการดูแลได้ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องแบมด้วยนะครับ ถ้าถามว่าดราม่า ถ้าถามว่าคนซ้ำเติมเธอตอนนี้ โอ้โห บอกเลยฮะ เข้าไปอ่านข่าวแต่ละคอมเมนต์เนี่ยเยอะมาก แต่อย่างไรนั้นนะครับ เรื่องเก่าๆเนี่ยอะไรมันก็ผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยน้องก็เจ็บปวดอยู่ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยแฟนคลับแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยช่วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ